สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าพี่น้อง ช่างเพิ่นก็หาก็มาเฮ็ดงานมื้อนี้ วานเพิ่นก็มา มื้อก่อนก็มา มาซุมื้ออยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเนาะ ใส่หน้าต่างแล้วหรือยัง ปูกระเบื้องเด้ฮอดขั้นใดแล้ว มื้อสองมื้อเลยเด้บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย หน้าต่างน่ะเพิ่นใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เทิงหัวก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ทางต้นจำปาเนี่ย ทรายก็ยังบ่หลายปานใด แต่ว่าคือสิพออยู่เฮาว่า ถ้าบ่พอก็โตอันเฮ็ดบันได เฮ็ดบันไดสิได้เอาเพิ่ม แต่ว่าเอื้อยเพิ่นบอกว่าสั่งมาอีกโลด ลาวว่า สั่งมาอีกโลด เพิ่นให้สั่งมาเพิ่มอีก สิไว้อันนั้นแน่ ไว้เทกันเปื้อนทางหน้านำ ลาวว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ที่เมตตาครอบครัวน้อง ที่ช่วยเหลือน้องมาตลอด ขอบคุณหลายๆ เอื้อย มาเบิ่งก่อน เพิ่นปูฮอดขั้นใดแล้ว วานนี่เจ้าของก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย พาลูกสาวไปหาหมอแล้วก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวเลยวานนี่ ลุงพาไปเที่ยวเลย เพิ่นปูกระเบื้อง ฮะ กินข้าวแล้ว
ปูมาหานี่ก่อนบ่
ฮะ แนวใดปูมา อันนั้นนะ เออ
เนาะ เอาส่ำเสาก่อนเนาะ
เออ
สิได้เฮ็ดคานอีกเด้นี่บ่
จักจั่งว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ยังคิดบ่ออกอยู่นี่ ช่างเพิ่นก็จักเพิ่นสิเอามาให้มื้อนี้บ่หรือมื้อใดยังบ่ฮู้คือกัน จักเพิ่นไปเอาหรือยัง ช่างลูกติ่งนั่นแหละ อันนี้เพิ่นปูมื้อวานนี้นี่ ในห้องนั่นแล้วบ่อ้าย หึ ยังบ่ทันได้ยาแต่แนว ทันได้ทายาแนวเพิ่นว่า แถวข้างแถวเคิ่งเรียบร้อยบ่อยู่ในห้อง อ๋อ เฮาบ่ได้เข้าเบิ่งวานนี่ก็ได้ มาค่ำ เฮามาซุมเจ้าเลิกแล้วเนาะวานนี่
เลิกเว้นแต่ว่า
วานนี่นะ คือเลิกเมือแต่เว็นแท้ ฮะ ไปหางัวบ่ คือเลิกเมือแต่เว็นแท้
กระเทินนี่แหละ มันก่อนเขาจะค่ำเอา
พอดีกระเทิน ปูกระเบื้อง ติดข้าง ยังหลายกล่องเติบบ่กระเบื้อง ยังอยู่บ่
10 ปลาย
10 ปลาย มา เฮาสิเข้าเบิ่งทางในก่อนพี่น้อง เบิ่งทางในซะก่อน คือมืดแท้นะ มืด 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 นี่ในห้อง
10 กล่อง
10 พอดีบ่ เฮายังบ่ทันได้ทำความสะอาดซ้ำพี่น้องเอ้ย
มา
ช่างเพิ่นก็บ่ทันทำความสะอาด เพิ่นสิกวาดสิหยัง จั่งสิทายาแนวเพิ่นว่า บัดเหิงไปมันสิบ่ย้อนบ่พ่อลอย ประตูนี่ นี่แหละประตูใหญ่ตัวนี้ ข้อยย่านมันถู
เดี๋ยวยังสิอันน่ะออกมาปาดอยู่
ฮะ ยังสิถุยให้อยู่บ่
เออ
อย่ามันถูเขาว่า
เด้อ มันค่ำแล้วมาทางไหน
ฮอดหั่นละค่ำแล้วเด้
มันสิได้หันออกมาปาดเดี๋ยวนี้ กบแล่นอยู่
หลายเติบได้หั่น เขาเอาขึ้นจักเซนพุ้นแหละ เพื่อมันย้อน นี่เพิ่นใส่แล้วแล้วอันนี้ กระเบื้องเพิ่นกะปูแล้ว ยังแต่บ่ได้เก็บกวาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิ คือสิทายาแนวมื้อนี้ละ ทายาแนวเพิ่นปูทางนอกแล้วก่อน เพิ่นอยากสิทายาแนวพร้อมกันเลย ให้มันแล้วไปเทื่อละอย่างๆ ไปหั้นแหละ ฮะ ไก่บ่ เฮาบ่มีไก่ผู้นะ คือว่า เตะกับตัวใด เหลื่อมพี่น้องเอ้ย มาข้างมา เหลื่อมแฮง อันนี้เฮ็ดซอกออกมานี่นะ หนึ่งมาก็คือ เพิ่มความกว้างเนาะ กว้างออกไปอยู่ แล้วก็อีกอย่างก็เพิ่ม อิหยังเขาเจ้าฮ้อง เพิ่มความงามแหน่หั้นนะพี่น้อง ถ้าเจ้าสิเอาตรงเสามาเลยก็ได้อยู่ แต่ว่ามันผัดธรรมดาเกิน แล้วก็เลยอยากซิกออกไปจักหน่อยหั้นนะ โหมดของเพิ่น ยังก็ไอ้ จักร่องงามบ่ เสาบ่เที่ยงบ่หรือขีดบ่เที่ยง
ขีดให้บ่เที่ยง มันอยากนอนอันนี้นะนี่ ทางหน้ามันอยากนอน
ตัดลงจักหน่อยเด้อ มันแก่นี่ลงจักหน่อย
นี่ก็เจ้าเตะมานี่ สมมุติว่าเตะมานี่ มันร่องบ่เสมอกันเนาะ ตัวนี้มันนอนเนาะ ตัดตัวนี้ลงจักหน่อยเด้อ ไป ทางนี้ลง ทางนี้ขึ้น คันปูพื้นบ่อยากนะ เท่าใด เท่าใด
ปูกระเบื้องนะ
ลองดู ได้บ่
เป๊ะ
เออ คือแน่เนาะ ได้แล้ว
คือโป้เช้าจ้ะ
เอานิดนึง
เข้าไป น้ำพันเข้า สามเหลี่ยม มันบ่เสมอบ่จ๊ะ
มันลองนะ
อันนี้เฮาทาสีแล้ว แล้วก่อนสิให้เพิ่นใส่นี่เนาะ เฮาซื้อมาก็ทาสีซะก่อน จั่งให้เพิ่นใส่ ปาดอีกบ่
ได้อยู่ ได้เนาะ
เดะๆ บ่บัดนี้ สองเทื่อปาด ได้การโลดเพิ่นว่า
แบบใด
มีแต่แนวคัก มาแต่นอกทางนั้นนะ แนว
ไหนว่าอุปกรณ์เขาเจ้านะ จัก
ก่อนสิมุงแล้วนี่ก็มุงแล้วนี่มีอีก แนวมุงมันกันฮ้อนไว้อีกนะ เพดานนะ จังตีเพดานท้องไว้อีกได้
เหิงเติบบ่เจ้าไปเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ
โอ้ เดือนหนึ่ง เดือน เดือนนี้นะ
อ๋อ คันปูแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิทายาแนวกระเบื้องเพิ่นว่า แต่ว่าลูกติ่งนี่ยัง เขาเจ้ายังบ่ได้มาส่งอยู่ จักเพิ่นไปเอาให้หรือยัง จั่งว่า เดี๋ยวสิโทรถามเพิ่นเบิ่งใหม่ก่อน หรือว่าเพิ่นบ่ทันได้ไปเอาซ้ำบ่จัก บ่อนไปเอาก็อยู่ไกลพี่น้อง อยู่หลัก 3 พู้นเพิ่นว่า เพิ่นสิเมือบ้านเมียเพิ่นแล้วเพิ่นสิซื้อมาให้เลย แต่ว่าทางนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ขีดให้ซ้ำดอกทางนี้ เพิ่นบ่ทันได้แล้วนี่ เพิ่นยังสิได้มาสาบมาอันนี้อยู่ทางนี้ ยังบ่ได้ขีดได้สาบ ทันได้โบก ทันได้ขีดเป็นร่องแบบนี้ คือก้อนบล็อกเด้พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นทายาแนวเพิ่นอันนั้นแล้วพุ้นละ เพิ่นจั่งสิได้มาเฮ็ดให้ แล้วก็ข้างบันไดทางนี้ก็ยัง อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ขอให้เอื้อยและก็ครอบครัวจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อเด้อ อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้รวยเฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อเอื้อยเด้อ สาธุ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี